โอเคก็สวัสดีทุกคนนะกันนะวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Yandere Simulator และในคลิปนี้เราก็มากำจัดยัยอาไมเหมือนเดิม ครั้งที่แล้วเราก็บูลลี่นางไปแล้วเนาะแต่ว่าใน part นี้เราจะกำจัดนางโดยใช้วิธีการให้รุ่นพี่น่ะปฏิเสธรักยายนั่นซะ ใช่แล้วเราจะให้ยายนั่นอกหักเลยล่ะ <laughs> เอากดหัวเราะไม่ได้ เราจะมาดูกันว่าเราจะกำจัดยายนี่วิธีนี้แบบไหนบ้างก็ไปดูกันเลย ซึ่งวิธีเหล่านี้ก็จะทำทั้งหมดห้าวันนะ เหมือนของยายโอซานะแหละ แต่มันจะคนละวิธีกันเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเมืองกันก่อนเลย โอเคเราไปไปไป นี่ไง ที่เราต้องไปซื้อก็คือนี่ Red Poison อย่าเบื่อหนู เราเริ่มกันเลย โอเค ไปโรงเรียน หรือเราจะใช้วิธีประดิษฐ์กุญแจแล้วก็ไปเอาที่ชมรมทำสวนเนาะ โอเค แต่เราอ่ะขี้เกียจทำ โอเค งั้นเราซื้อเองดีกว่าบ้านเรารวย โอเคช่างมันเถอะไปเถอะ จริงๆเราก็ควรจะไปฟังสองคนนี้พูดกันแหละ แต่ว่าในฐานะที่เราขี้เกียจมาก เราก็หาในเว็บก็ได้ว่าเราจะทำอะไร ซึ่งวิธีแรกที่เราจะทำในวันนี้ก็คือ เราต้องไปวางยาเบื่อหนูให้เยนั่นไงล่ะ แน่นอนเราก็เอายาเบื่อหนูมาพอดีเลย งั้นเราไปที่ห้อง Home Easy เพื่อไปวางยาเบื่อหนูให้ไงล่ะ เอาล่ะ อยู่ไหนนะ นี่ไง นี่ไง นี่ไงบอกให้วางยา โอเค งั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราวางยาเลย นี่ไงเรียบร้อย จะเกิดอะไรขึ้นก็ลุ้นกันนะ อ้าว เหยื่อรายแรกมาแล้ว นางแวมไพร์ นี่เหยื่อรายแรกมาแล้ว อ้าวอุ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ เอ้ยปวดท้องไปดีกว่า อ้าว เปิดมาตัวมารายแรกก็ปวดท้องซะแล้วนะอุ้ย โอ้ยยายนี่ เออโอ้อร่อย อร่อยเลยงำงำเอ้ยปวดท้อง ฉันไปห้องน้ำนะ เออขอกินหน่อยนะ งำงำงำโอ้ยปวดท้อง เรียบร้อย เยแวมไพร์โดนแล้ว งั้นเรามาดูตอนเที่ยงกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น เออนั่นพี่คะทำไมถึงไม่ไปบูธอาหารหนูล่ะคะ เอออาไมฉันขอโทษนะ ฉันขอผ่านละ เอ้า เออ โอเคค่ะ งั้นหนูถามว่าทำไมอ่ะ อืม ไม่รู้สิ คือฉันได้ยินว่ามีคนหลายคนน่ะปวดท้อง เพราะมาจากบูธอาหารเธอ โอ้ เออ จริงเหรอ เออ มันก็จริงนะ แล้วเธอมีเหตุผลอะไรอีกล่ะ อืม ก็ไม่มีนะ มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยอ่ะ คือฉันน่ะไม่อยากกินอาหารของเธอหรอกนะ ฉันขอโทษ เออ รุ่นพี่ เออ ไม่เป็นไร ฉันเข้าใจ เออ งั้นขอโทษแล้วกันนะ เอาไหม ฉันกินไม่ได้จริงๆ ฉันไม่อยากท้องเสีย นี่ฉันทำอะไรผิดเนี่ย <laughs> ต่อไปเรามาดูวันที่สองกันเลย นี่ก็จะเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค งั้นเรามาเริ่มวันที่สองกันเลย วิธีต่อไปที่เราจะทำก็คือ เราต้องไปสลับผ้ากันเปื้อนที่ยายนั่นยายอาไมอ่ะทำให้กับรุ่นพี่เนาะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะเริ่มวิธีนี้กันเลย นี่ห้องเย็บปักถักร้อย เออ แล้วก็เอาไอ้ตรงนี้เลยกด คิว เอาผ้าสีชมพูดิ แล้วก็นี่ไงเย็บผ้ากันเปื้อนเลย เรียบร้อย นี่ยายนี่มาแล้ว นี่ยายนี่หยิบผ้ามา แล้วก็มา เย็บ โอ้ มันดู perfect มากเลย สวัสดีจ้า นี่ไง ฮิฮิ นี่ไง โอเค นี่ไง โอเค โอเค ได้เวลาสลับแล้ว อ้าว เอามีครูดิวะ เออ โอเค เดี๋ยวรอครูแป๊บ ดี ฉันสลับไม่ได้ อุปสรรคเยอะเหลือเกิน อ่ะ นี่สลับเรียบร้อย เรามาดูตอนเที่ยงกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น โอเครุ่นพี่นี่ไง ผ้ากันเปื้อนที่หนูเย็บให้รุ่นพี่น่ะ เท่มากด้วยนะ เฮ้อจริงหรือ เออ งั้นขอดูหน่อยนะ เออ โอเค เออ เออ เอาไหม นี่เธอเล่นตลกอะไรกับฉันปะเนี่ย ฮะ ไม่ไม่พี่ คือนี่มันไม่ใช่ผ้ากันเปื้อนที่หนูทำนี่ เอ้ย เธอหมายความว่าไง แล้วผ้ากันเปื้อนที่เธอทำน่ะ อันไหน อยู่ไหน คือฉันไม่รู้อะ ฉันนึกไม่ออกว่าฉันไปสลับกันตอนไหนอะ ใช่ ฉันไม่รู้ว่าเธอพูดอะไรเนี่ย อ่ะรุ่นพี่ฉันสัญญา ถ้าฉันหาเจอ ฉันจะให้รุ่นพี่เลยโอเคไหม อืม โอเค ฉันฉันจะรอแล้ว <laughs> โอเค งั้นเรามาดูวันต่อไปกันเลย โอเค วิธีต่อไปก็คือวันพุธเนาะ และในวันพุธนี้อาไมมันชวนรุ่นพี่ไปทำอาหารเว้ย แต่รุ่นพี่อะทำอาหารไม่เป็นเยนั่นก็เลยให้สูตรกับรุ่นพี่เนาะ ก็คือสูตรแบบบอกส่วนผสมบอกคำแนะนำอะไรพวกนี้เนาะ คือแน่นอนสิ่งที่เราจะทำต่อไปนี้ก็คือทำลายคำแนะนำของเยนั่นไงล่ะ รับรองเลยว่าสูตรอาหารของยายนั่นนะไม่อร่อยแน่ๆ เพราะว่าฉันเขียนเองไงล่ะ อันนี้ไงเราทำลายแล้ว นี่ไงรุ่นพี่มาแล้ว เอ้ารุ่นพี่บอกว่าอะไรนะ อิว อิวไม่อร่อยเลย ฉันทำได้แย่มาก สูตรยายนั่นผิดปะเนี่ย อ้าวตายแล้ว มาเรามาฟัง เฮ้รุ่นพี่ อาหารเป็นยังไงบ้างที่รุ่นพี่ทำน่ะ เออ มันไม่ดีเลยอ่ะ มันไม่อร่อยด้วย โอ้จริงเหรอขอโทษทีนะว่าแต่เกิดอะไรขึ้นน่ะ เออ คือฉันทำตามที่เธอบอกทุกอย่างเลยนะในกระดาษอะ แต่ว่ามันแย่มากเลย เฮ้ยจริงเหรอ มันไม่ make sense เลยอะ อ่ะ พี่ยังเก็บไว้อยู่ปะ อ่านี่สูตรของเธอ เออ ให้ฉันดูหน่อยนะ ฮะ คุณพี่ มันผิดหมดเลยนะ เฮ้ยหมายความว่าไงอะผิดหมดเลย เออ คือมันคำแนะนำกับส่วนผสมมันไม่ใช่เลยนะ แต่ฉันก็ไม่ได้เขียนด้วย ฉันไม่รู้ว่าเธอพูดเรื่องอะไรอะ แต่ก็เอาเถอะ เธอหาเองก็แล้วกัน โอเค งั้นเรามาดูวันพฤหัสกันต่อเลย โอเค ต่อไปวันพฤหัสเนาะ วิธีต่อไปก็คือ เยนั่นน่ะมันจะชวนรุ่นพี่เนะไปปิกนิกกัน อยากจะสร้างบรรยากาศสินะ ได้ ฉันจะสร้างบรรยากาศให้ดีสุดๆไปเลยล่ะ และแน่นอนวิธีที่เราจะไปก็คือเราต้องมาที่ Home Easy แล้วก็มาไปเอานี่น้ำตาล นี่เราต้องทำแค่ตอนเช้านะ ไม่งั้นไม่ได้ผลแน่ แล้วเราก็ไปที่ที่พวกนั้นปิกนิกกันเนาะ ก็คือตรงแถวโรงยิมนะ นี่ นี่ไง นี่ไง จากนั้นโรยเลย เรียกพวกแมลงทั้งหลายมาตรงนี้ <laughs> โอ้เสียงแมลง โอ้แมลงวันกับ มด โอ้โห นี่แหละ วิธีนี้แหละ โอเค เอ๊ะเดี๋ยว มีบางอย่างผิดปกติ เออทำไม ฉันคิดว่าเธอบอกว่าไม่ต้องห่วง พวกเราไม่ต้องห่วงเรื่องแมลงไงล่ะ ฉันไม่เข้าใจเลย มันไม่มีเหตุผลที่ไอ้พวกมดกับพวกแมลงมันจะมานี่นะ ฉันคิดว่าแถวนี้มันมีสัตว์ตายเลย อ่ะอย่าพูดเรื่องเกี่ยวกับสัตว์ตายได้ไหมอ่ะ ฉันน่ะไม่อยากอาหารแล้วเนี่ย ฉันก็ว่างั้นแหละ ฉันน่ะก็ไม่อยากอาหารเหมือนกันเนี่ย โอ้ไม่ อีพวกแมลงโง่ๆน่ะทำทุกอย่างพังหมดเลย เออ ฉันขอโทษนะ ฉันน่ะควรกินในโรงเรียนดีกว่า โอ้ย มันจะต้องวันนี้ต้องสนุกสิ แล้วแมลงมันมายังไง เอ้ย น่าเสียดายจังเลยนะ โอเค งั้นเรามาดูวันสุดท้ายกันเลย โอเค วิธีต่อไปนะ ก็คือวิธีสุดท้ายแหละ แต่มันจะซับซ้อนหน่อยนึงนะ ก็คือเราต้องไปเติมน้ำแล้วก็ให้ยายนั่นน่ะ ชุดเปื้อนแล้วทีนี้ยายนี่น่ะมันชอบแบบว่าถ่ายรูปโพสต์ลงในเอ่ออินสตาแกรมเนาะว่ายายนั่นน่ะมันวาดรูปเค้กสวยมาก <laughs> เรามาดูกันว่าเราจะทำยังไง โอเค งั้นระหว่างนี้เราก็ไปเอาอุปกรณ์ที่ทำให้ยายนั่นน่ะเสื้อเปื้อนกันดีกว่า นี่เราก็มาเอา นี่เทป แล้วก็นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น นี่ไงยะ นี่ไงได้ นี่ แล้วเราก็ไปที่ห้องเก็บของ นี่ ห้องเก็บของ ที่เหลือเราก็คือเราจะไปเติมน้ำนั่นเอง เอ้ย ถือเราต้องระวังด้วย โอ้ย ระวังหลายคนมากเลย มา วางไว้ตรงนี้แหละ มา เราจะให้เยนั่นหัวแฉะกัน ดีกว่า เฮ้ย เยเอามานี่ไงมาแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวฉันตกแต่งนะ และ เสร็จแล้วนี่ไง อื้อหือมันสวยมากเลยอะ ถ่ายรูปไปอวด follower จะต้องชอบแน่ๆเลยอะ ดอกกุหลาบสวยๆ โอเค มา เฮ้ย เออ เมื่อกี้อะไรเนี่ย โอเค มาเรามาหัวเราะ นี่ยายอาไม สนุกแน่ อะไรอ่ะ ใครเรียกฉันเนี่ย สนุกแน่ยายอาไม เฮ้ย
<sighs> Seriously? Who did this?
อ้าย จริงเหรอเนี่ย
This isn't funny!
มันตลกมากแล้วไง แล้วทำไมมันเป็นเสียงยายโอซานะล่ะเนี่ย เอ้ยตายแล้ว
Ugh, now I have to change my clothes!
ฉันจะไปซื้อ เปลี่ยนเสื้อแล้ว
What a waste of time!
ฉันเปียกหมดแล้ว โอเค ระหว่างนี้ ขโมยเลย เออ นี่ โอเค เอามียายแว่นอีก เธอจ๋าออกไปหน่อยได้ไหม เนี่ยเราเป็นเพื่อนกับยายนี่ โอเค เรียบร้อย ได้เวลาวาดแบบไหนดีนะ เละๆเลย <laughs> เรียบร้อย โพสเลย <laughs> เอาครูมองอีก อ่ะ เดี๋ยวเรียกครูแป๊บนึง นี่เรียบร้อย
Oh, so it was right here the whole time.
โอ้ โทรศัพท์อยู่นี่ได้ไงอ่ะ โอเครุ่นพี่ โอ้ ได้เวลาดูศิลปะของยายนั่นแล้วกัน เอ๊ะ อะไรวะเนี่ย โอ้ ไม่เชื่อว่ามันจะเป็นในแบบนั้นน่ะ เฮ้ย ดูผู้ติดตามสิ ลดหวบเลย อืม งั้นฉันควร move on ได้แล้วล่ะ เรียบร้อยยายอาไม คนดูตกไปเลยไหมล่ะ บอกแล้ว เรามาดูกันว่าวันศุกร์จะเป็นยังไง ถ้าเยายนั่นสารภาพรักกับรุ่นพี่ เยนี่มาแล้ว นี่ไงมันมานี่แหละ เออ มีใครเห็นไหมนะ หันซ้าย หันขวา อ่ะ ยัดเลย โอเค แล้วก็ไปต้นซากุระเลย เนี่ยรุ่นพี่มาแล้ว เอ๊ะ ใครมันส่งโน้ตให้ฉันเนี่ย อื นี่ไงยัยอาไมโอ้โหแบบ โอ้โหเขินด้าแดงไปเลย มาแล้วมาแล้ว อ้าวไล่ฉันอีกแล้ว แน่ให้ฉันดูใกล้ๆไม่ได้ เอ้ย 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 เอออาไม เออขอโทษที่รบกวนนะคะรุ่นพี่ คือ ที่หนูอยากให้มาที่นี่เพราะว่าหนูมีเรื่องจะบอกเจียดสารภาพนะคะ เอ๊ะอะไรเหรอคือตลอดเวลาที่ผ่านมาหนูอะยุ่งกับ ครอบครัวหนูมากเลย ฉันรู้ว่าเราอะพบกันที่ป้าย รถเมล์ แต่ว่าที่ฉันรู้สึกไม่ดีอะ รู้ไหมทำไม เพราะว่านายอะเศร้าเพราะอีผู้หญิงคนนั้นใช่ไหมล่ะ นายอะคงจะแคร์เยนั่นมากเลยสินะ ฉันน่ะอยากให้ นายแคร์ฉันสิเหมือนที่นายอะแคร์เยนั่นไงล่ะ ดังนั้น ฉันจะอยู่ในใจพี่เอง ให้ฉันน่ะ take care รุ่นพี่หน่อยเถอะ เพราะว่าฉันตกหลุมรัก นายนะรุ่นพี่ เออที่เธอพูดแบบนั้นน่ะ คือฉันขอโทษนะ ฉันน่ะไม่ได้คิดแบบนั้นหรอก เออไม่ ไม่ คือหนู หนูรู้ว่าหนูทำอะไรผิดในวีคนี้อะ เออมันไม่ใช่อย่างนั้น มันมีมากกว่านั้นอีก เออรุ่นพี่ รุ่นพี่หนูรู้ว่าหนูทำผิดพลาดแต่ ได้โปรดให้หนู เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ไหม เออขอโทษนะไม่ได้แล้ว มันสายเกินไปแล้วล่ะ ฉันขอโทษ เยอะไหมลาก่อน เออเดี๋ยวรุ่นพี่รุ่นพี่ไม่ไม่อย่าไปนะคะ ไม่ ฉันทำอะไรผิดเนี่ย ฉันขอโทษ <laughs> <laughs> คนที่สองแล้วสินะ โอเค ภารกิจนี้ถือว่าเราทำสำเร็จแล้ว เราทำให้เยนั่นอกหักได้แล้ว เย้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  โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปมานะ โอเค สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย